เราอาศัยการวัดค่าฟรีคลอรีนที่เหลืออยู่ในน้ำใสนะครับโดยใช้บีกเกอร์นะครับจะเป็นบีกเกอร์เอามาใส่น้ำคลอรีนแล้วก็น้ำยาหยดลงไปมันจะออกเป็นสีเหลืองๆนะครับถ้าไม่มีคลอรีนเนี่ยเราอาจจะเล็ดลอดมีเชื้อโรคเชื้อซาลโมเนลลาเข้าไปมันจะทำให้ท้องเสียได้นะครับการรักษาเนี่ยต้องใช้ระยะเวลานะครับอันนี้คือเรียกว่าโดซาตอนนะครับโดซาตอนมีหน้าที่ทำอะไรคือให้วิตามินอัตโนมัตินะครับไก่ก็จะได้กินน้ำหนึ่งคำของไก่เนี่ยจะมีวิตามินเท่าเท่ากันทุกคำนะฮะตัวนี้สำคัญมากและมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องราชาไข่ไก่ผมวัดนะครับหรือเรียกว่าพ่อเลี้ยงก็ได้นะครับเลี้ยงไก่จะให้ผลผลิตดีไข่ดกไข่ทนไข่นานนะครับแล้วไก่ไม่มีปัญหาสุขภาพแหล่งน้ำเป็นสิ่งสำคัญนะครับหลายๆที่เนี่ยมีปัญหาเรื่องแหล่งน้ำนะครับทำให้การเลี้ยงไก่ไข่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับผมจะพาไปดูแหล่งน้ำของ Kingeggs นะครับว่าเรามีบริการบริหารจัดการยังไงให้เรามีไข่คุณภาพดีสำหรับขายในท้องตลาดนะครับสำหรับให้ประชาชนชาวไทยได้บริโภคกันนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับสำหรับแหล่งน้ำของ Kingeggs เองนะครับจริงๆเราวางแผนตั้งแต่แรกว่าเราจะใช้น้ำบาดาลนะครับตอนที่ซื้อที่นะครับจากที่คลิปก่อนๆนะฮะเราพลาดตรงที่เราไม่ได้เทสน้ำทำให้เราไม่มีน้ำนะครับนี่เป็นแผนสองของเราคือการขุดบ่อเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับเพื่อรองรับน้ำจากธรรมชาติคือน้ำฝนนั่นเองนะครับแล้วน้ำก็จะอยู่ในบ่อนะครับหลังจากที่บ่อแล้วเนี่ยเราก็จะไปผ่านการบำบัดนะครับน้ำจะต้องสะอาดที่สุดนะครับเหมือนน้ำที่เรากินได้เลยยิ่งดีนะครับยิ่งเป็นน้ำแร่ยิ่งดีนะครับจะทำให้ไข่เรามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเองนะครับเฉพาะตนเฉพาะฟาร์มเลยครับเดี๋ยวเราพาไปชมจุดแรกเลยนะครับที่เป็นบ่อน้ำที่เพิ่งขุดเลยนะครับ และนี่ก็คือแหล่งน้ำที่ผมได้ขุดขึ้นมานะครับเพื่อแก้ปัญหาแผนสองของเรานะครับที่เราไม่มีแหล่งน้ำนะครับคือขุดสระขนาดใหญ่ไซส์โตๆเลยนะครับอันนี้นะครับมูลค่ากว่าห้าล้านบาทนะครับมีหลายคนถามผมว่าค่าขุดบ่อเนี่ยคิดคำนวณยังไงนะครับผมจะบอกเทคนิคนึงนะฮะค่าขุดบ่อเนี่ยเขาคิดเป็นลูกบาศก์เมตรนะครับหนึ่งลูกบาศก์เมตรเนี่ยเขาคิดเทียบกับราคาน้ำมันดีเซลครับเช่นตอนนี้ราคาน้ำมันดีเซลอยู่ที่สามสิบห้าบาทต่อลิตรค่าขุดบ่อก็คำนวณที่หนึ่งลูกบาศก์เมตรละสามสิบห้าบาทก็ขุดกันไปเลยนะครับผมผมบ่อใหญ่ขนาดนี้ขุดไปที่ห้าล้านบาทนะครับก็ถึงเห็นใหญ่ๆขนาดนี้ก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเร็วๆนี้เองเราประสบปัญหาน้ำแล้งครับไม่มีน้ำใช้นะครับทำให้เราต้องไปซื้อน้ำจากแหล่งน้ำอื่นนะครับแหล่งน้ำธรรมชาติคือจ้างรถไปบรรทุกน้ำเข้ามานะครับแล้วก็เอาน้ำเนี่ยไปบำบัดก่อนนะครับตกตะกอนทำให้น้ำใสแล้วก็ฆ่าเชื้อนะครับสำหรับแหล่งน้ำที่จะเหมาะให้ไก่กินนะคือน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์นะครับไม่มีแร่ธาตุปนเปื้อนนะครับแล้วรสน้ำจืดนะฮะไก่ก็จะกินแล้วให้ผลผลิตดีที่สุดอย่างน้อยอ่ะเรากินเองต้องกินได้ด้วยนะฮะไก่ถึงจะกินแล้วให้ผลผลิตดีครับ
ที่เมื่อกี้ทางพ่อเลี้ยงพูดว่าต้องมีการพักน้ำก่อน
ใช่ครับน้ำมาเนี่ยต้องมีการพักน้ำคือไม่ใช่ว่าพักที่บ่อนี้นะฮะบ่อนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราพักแล้วก็ถ้ามีตัวจุลินทรีย์ก็เอามาใส่นะครับพวก อี เอ็ม พวกอะไรนี้มาใส่บำบัดน้ำเบื้องต้นก่อนนะฮะเสร็จแล้วก็จะดูดน้ำเข้าไปที่ถังพักนะครับถังพักเนี่ยจะใส่น้ำยาตกตะกอนนะเพื่อให้ตกตะกอนให้น้ำใส นะพอตกตะกอนน้ำใสเราจะดูดเอาน้ำใสเนี่ยไปใส่คลอรีนเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะครับที่มีอยู่นะครับตกตะกอนเพื่อเอาสารแขวนลอยออกนะครับแล้วก็เอาไปฆ่าเชื้อนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องตรวจน้ำก่อนนะครับว่ามีตัวธาตุปนเปื้อนหรือเปล่านะครับว่ามีธาตุที่เป็นโลหะหนักปนหรือเปล่าหรือว่ามีสารเคมีปนหรือเปล่าครับถ้าไม่มีก็เอาไปใช้ได้เลยครับ ปกติที่เราตรวจน้ำเนี่ยเราจะตรวจตั้งแต่ต้นน้ำเลยนะครับว่าต้นน้ำตรงเนี้ยมีสารแขวนลอยขนาดเท่าไหร่นะฮะมีเคมีปนเปื้อนหรือเปล่ามียาฆ่าแมลงปนเปื้อนหรือเปล่านะครับหรือว่ามีโลหะหนักปนเปื้อนหรือเปล่านะครับโดยส่งที่แลบกลางนะครับหรือว่าเซ็นทรัลแลบที่มีอยู่ทั่วไปนะครับตรวจให้หมดเลยนะฮะถ้าน้ำสะอาดบริสุทธิ์ใช้ได้ไม่มีแร่ธาตุปนเปื้อนนะครับมีแต่สารแขวนลอยเนี่ยเราสามารถเอาไปใช้ได้ต่อนะฮะคือเอาไปตกตะกอนนะครับแล้วก็ใส่คลอรีนเพื่อฆ่าเชื้อนะครับโอเคหลังจากที่เรามีแหล่งเก็บน้ำดิบแล้วนะครับเราสะสมน้ำดิบแล้วเราจะไปต่อที่จุดที่เป็นเก็บน้ำนะครับแล้วก็บำบัดตรงนั้นนะครับ โอเคครับจากจุดนั้นนะครับที่เป็นบ่อน้ำน้ำดิบนะคะเราก็จะมาถึงตรงนี้นะครับเราจะดูดน้ำจากที่นู่นมาใส่ตรงนี้สามแท้งนี่คือแท้งบำบัดนะครับเรามาถึงตรงนี้มันจะใส่น้ำยาตกตะกอนก่อนนะครับเพื่อถ่วงน้ำหนักสารแขวนลอยนะครับให้น้ำดำๆขุ่นๆที่เราเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยฮะกลายเป็นน้ำใสนะฮะหลังจากน้ำใสแล้วเนี่ยมันจะเลยตกไปที่แท้งที่สองและที่สามนะฮะพอในระหว่างที่มันเลยไปเนี่ยมันจะมีตัวยิงคลอรีนใส่เข้าไปนะครับคลอรีนก็จะเข้าไปในระบบน้ำนะฮะที่เป็นน้ำใสเพื่อฆ่าเชื้อนะครับแล้วก็ไปพักไว้ในแท้งที่สามนะครับการฆ่าเชื้อหรือการยิงคลอรีนเนี่ยเราอาศัยการวัดค่าฟรีคลอรีนที่เหลืออยู่ในน้ำใสนะครับโดยใช้บีกเกอร์นะครับจะเป็นบีกเกอร์เอามาใส่น้ำคลอรีนแล้วก็น้ำยาหยดลงไปมันจะออกเป็นสีเหลืองๆนะครับมันจะมีเหลืองเข้มเหลืองจางเหลืองใสนะฮะแล้วจะมีพัดเอาไว้เช็คนะครับว่าค่าฟรีคลอรีนอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะโดยเราจะกำหนดค่าฟรีคลอรีนอยู่ที่ประมาณสาม พี พี เอ็ม นะครับหรือว่าสามในหนึ่งล้านส่วนนะครับเมื่อมันตกตะกอนและฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะปล่อยน้ำนะครับไหลไปอยู่แท้งสิบหกแท้งนะครับเมื่อไปอยู่ที่แท้งสิบหกแท้งแล้วเนี่ยมันจะรอให้เอากลับไปใช้ได้เลยนะฮะแต่ว่าเราจะพักอยู่ตรงนี้ประมาณอยู่ที่สองวันนะครับเราพักสองวันเพื่อให้ตัวระดับคลอรีนเนี่ยมันไม่เกินนะฮะเราไม่อยากให้มันเกินสามนะครับเวลาเราพักเนี่ยระดับคลอรีนเนี่ยมันจะค่อยๆลดลงมาครับจากสาม พี พี เอ็ม เหลือสอง พี พี เอ็ม เหลือหนึ่ง พี พี เอ็ม นะฮะเพื่อให้ไก่รู้สึกอร่อยที่สุดนะครับในน้ำที่มันได้กินนะฮะไม่ได้กลิ่นคลอรีนแล้วนะฮะเหมือนน้ำบริสุทธิ์ที่เราซื้อเพื่อรับประทานนะครับ
สำหรับพ่อเลี้ยงครับมองว่าคลอรีนจำเป็นมากน้อยแค่ไหนครับ
สำหรับคลอรีนมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนนะครับคือจริงๆแล้วเราไม่สามารถตรวจสอบได้นะครับว่าน้ำณขณะนั้นนั้นเนี่ยมันยังมีเชื้อโรคปะปนอยู่หรือเปล่าการใส่คลอรีนเนี่ยเป็นส่วนสำคัญเลยนะครับเพื่อที่จะฆ่าเชื้อให้สนิทนะฮะหรือว่าฆ่าเชื้อในแต่ละวันให้หมดสิ้นไปนะฮะถ้าไม่มีคลอรีนเนี่ยเราอาจจะเล็ดลอดมีเชื้อโรคเชื้อซาลโมเนลลาเข้าไปเวลาไก่กินน้ำเนี่ยมันจะทำให้ท้องเสียได้นะครับเมื่อท้องเสียแล้วเนี่ยการรักษาเนี่ยต้องใช้ระยะเวลานะครับการท้องเสียครั้งหนึ่งอาจจะใช้เวลารักษา ส สองถึงสาม สัปดาห์เลยก็ว่าได้นะครับเมื่อต้องรักษาไก่ท้องเสียเนี่ยจะทำให้ไก่ไม่ได้สารอาหารเพียงพอทำให้ผลผลิตไข่ลดลงครับ
ระบบน้ำสำหรับโรงเรือนเนี่ยมีกี่ระบบมีกี่แบบครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยแต่ละฟาร์มเนี่ยจะมีวิธีการบริหารจัดการน้ำแตกต่างกันไปนะครับก็จะมีลักษณะของการใช้แรงดันน้ำโดยใช้แท้งสูงนะครับเป็นหอแชมเปญนะครับยิงขึ้นไปสูงๆนะครับแล้วใช้แรงดันน้ำในการส่งน้ำนะครับแล้วก็จะมีแบบที่บำบัดน้ำเสร็จแล้วก็มีถังสต๊อกซึ่งไม่สูงมากนักแล้วก็ใช้ปั๊มนะครับในการอัดเพิ่มแรงดันให้สามารถส่งไปไกลๆได้หรือว่าสามารถส่งไปที่ร้าวโรงเรือนเลี้ยงไก่นะครับให้ไก่ได้มีน้ำเพียงพอในแต่ละช่วงนะครับจะเห็นได้ว่าบางทีเนี่ยเราเปิดน้ำประปาอาจจะมีค่อยบ้างแรงบ้างนะครับเหมือนกันนะครับในฟาร์มไก่ก็เหมือนกันเราอาศัยแท้งน้ำสูงในการส่งไปนะครับให้น้ำไหลตลอดต่อเนื่องตลอดเวลาหรือเราอาจจะใช้ปั๊มแรงดันนะครับส่งไปเพื่อให้น้ำไหลต่อเนื่องตลอดเวลาอันนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าในโรงเรือนเลี้ยงไก่เนี่ยเราต้องใช้แรงดันน้ำนะครับอยู่ประมาณสักสองบาร์นะครับหรือสามบาร์นะครับเพื่อใช้กับอุปกรณ์เลี้ยงไก่นะครับหรือว่าอุปกรณ์จุกน้ำที่ให้ไก่กินนะครับถ้าแรงดันน้ำไม่พอเนี่ยน้ำจะไหลเอื่อยๆไก่ก็จะได้น้ำไม่พอเมื่อได้น้ำไม่พอก็จะกินอาหารลดลงไปเมื่อกินอาหารลดลงไปก็ให้ผลผลิตน้อยลงไปแล้วก็เป็นผลเสียต่อสุขภาพไก่ด้วยครับโอเคหลังจากนี้นะครับผมจะพาไปชมระบบน้ำที่โรงเรือนนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ ก่อนที่จะเป็นปั๊มน้ำตรงนี้มันจะมีแท้งสีฟ้าอยู่ด้านนอกนะครับ ห้าพัน ลิตรนะครับแท้ง ห้าพัน ลิตรเนี่ยจะสต็อกน้ำกันน้ำขาดนะครับเพื่อเป็นระบบที่สองนะครับถ้าเกิดแท้งนู้นขาดน้ำแท้งเก็บน้ำขาดน้ำนะฮะเราจะมีน้ำสำรองอีก ห้าพัน ลิตรนะครับเพื่อป้องกันไก่ขาดน้ำนะครับเพราะ ห้าพัน ลิตรเนี่ยเราจะมีระยะเวลาอีกสักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเพื่อทำระบบสำรองอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากแท้งสต็อกน้ำสำรองแล้วเนี่ยก็จะมาที่ปั๊มน้ำที่เราเห็นตอนแรกนะฮะปั๊มน้ำเนี่ยจะมีหน้าที่เพิ่มแรงดันนะอย่างที่ผมบอกแต่แรกนะครับว่าบางฟาร์มใช้แท้งแชมเปญสูงๆนะครับเพื่อเพิ่มแรงดันน้ำ สองถึงสาม บาร์นะฮะตรงนี้เราไม่ได้มีแท้งน้ำสูงๆเราใช้ตัวปั๊มน้ำในการเพิ่มแรงดันน้ำครับแรงดันน้ำเนี่ยจะเพิ่มมาอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม บาร์อย่างที่ผมบอกเลยนะฮะตัวนี้จะเป็นเกจวัดนะครับว่าปั๊มน้ำเรายังทำมีประสิทธิภาพหรือเปล่านะฮะเนี่ยฮะ สองถึงสาม โอเคครับเราจะเห็นว่าปั๊มมันมีอยู่สองตัวนะครับเพราะเราน้ำเราแบ่งเป็นสองสายสองระบบนะครับเนื่องจากว่าไก่โรงเรือนเนี่ยมีอยู่ หนึ่งแสน ตัวนะครับเราจะแบ่งระบบน้ำเป็นชุดละ ห้าหมื่น ตัว ห้าหมื่น ตัวนะครับเราเลยมีสองชุดนะครับเพราะปกติเนี่ยท่อขนาดนี้ให้น้ำไก่ได้อยู่ประมาณ ห้าหมื่น ตัวนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถหล่อเลี้ยงไก่ หนึ่งแสน ตัวได้นะฮะเราก็เลยแบ่งเป็นสองชุดนะครับเห็นว่าจากปั๊มมาอัดเข้ามาเราจะมีกรองสแตนเลสนะครับกรองเพื่อกรองสิ่งสกปรกนะครับที่เป็นชิ้นเล็กๆอาจจะมีเศษที่ติดมาตามท่อหลุดมาจากท่อส่งน้ำมาจากข้างในนะพอได้กรองสแตนเลสนี้กรองมาแล้วเนี่ยน้ำผ่านเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะใสแล้วนะครับหรือว่าใสมาตั้งแต่ต้นแหละแต่ว่าไม่มีอะไรปนเปื้อนมานะครับจะเห็นว่าตรงเนี้ยไอ้นี่คืออะไร เมื่อก่อนผมก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไร มารู้ตอนหลังว่าตัวนี้คือตัวป้องกันแรงดันเกินนะฮะ ไม่ให้มันเกิน สี่ห้า บาร์นะครับ เพราะจะทำความเสียหายให้กับอุปกรณ์ภายในโรงเรือนเราได้นะครับ ท่ออาจจะแตกหรือท่ออาจจะหลุดได้ ตัวนี้เป็นตัวบล็อกนะครับ บล็อกไม่ให้เกินนะฮะ เสร็จแล้วผ่านนี่มาปุ๊บ จะเห็นว่าเลี้ยวมานี่นะครับ มานี่จะมากองอีกชั้นหนึ่งนะครับ เราก็จะกองเลย กองแล้วกองอีก ก็ป้องกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นกองละเอียดเข้าไปอีกนะครับ เพื่อไม่ให้สิ่งสกปรกหลุดเข้าไปทำลายอุปกรณ์ในโรงเรือน เช่นจุกน้ำที่ให้ไก่กินนะครับ หรือระบบให้น้ำภายในนะฮะ มันก็จะไม่เสียหาย พอผ่านระบบกรองไว้แล้วนะครับ ก็จะเปิดเกจที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้คือเกจวัดน้ำ อันนี้ก็จะเป็นก๊อกน้ำสำหรับทดลองนะครับว่าน้ำมันไหลหรือเปล่า มีแรงดันน้ำจริงๆไหมนะครับ หรือว่าใสหรือเปล่า หรือว่าเปิดเอาไปใช้ในการผสมวิตามินนะฮะ หลังจากผ่านตัวนี้ไปแล้วเนี่ย เราก็จะมาเจอตัวนี้นะฮะ เครื่องนี้นะคือมาตรวัดน้ำนะครับ คล้ายๆของการประปานะครับเนี่ยฮะเห็นมีตัวเลขนะครับ เป็นระบุเป็นลูกบาศก์เมตรที่เราใช้นะครับว่าใช้ไปกี่ลูกบาศก์เมตรนะครับ จะเห็นว่าไซส์มันอาจจะใหญ่กว่าของประปานะครับ คือใช้ประมาณสักเกือบหนึ่งนิ้วนะฮะ ตัวนี้ ยี่สิบห้า มิลเข้าไปปุ๊บมีตัวเลขมาตรน้ำ จะเห็นว่ามีสายปั๊บปั๊บปั๊บนี่มานี่ นี่เป็นระบบ ไอ แอล ที นะครับ เป็นระบบส่งสัญญาณไปที่จอมอนิเตอร์นะครับว่าเราใช้น้ำไปกี่ลูกบาศก์เมตรนะครับ โชว์หมดเลยว่าวันนี้โรงเรือนนี้กินน้ำไปเท่าไหร่โดยที่สัตวบาลไม่ต้องมาดูถึงที่นะครับ หรือว่าผู้บริหารก็เปิดดูได้เลยว่าโรงเรือนนี้มันกินน้ำเท่าไหร่ ก็ดูได้ตรงนี้เลยนะครับ เป็นข้อมูลสถิติที่เราเก็บสำหรับประมวลผลว่าเราเลี้ยงไก่เป็นยังไง หรือว่าจะมีปัญหาอะไรที่โรงเรือนนี้บ้าง สำหรับตัวนี้เป็น real time เลยนะครับ เปิดตอนนี้ดูตอนนี้ได้เลยนะครับ ที่ห้องผู้จัดการหรือว่าผู้บริหารที่นั่งอยู่กับบ้านดูว่าโรงเรือนนี้กินน้ำเท่าไหร่นะครับ ส่งขึ้นออนไลน์บน cloud บนเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ ค่อนข้างจะทันสมัยมากนะฮะ โอเคหลังจากเราผ่านมิเตอร์นะครับของการประปาไปแล้วนะครับ วัดน้ำวัดอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาดูว่าตรงนี้จะเป็นสามทางเนี่ยทางไปอย่างนี้เราไม่จะไม่พูดถึงทางบนนะครับเราไปทางล่างก่อนนะครับ ล่างก็วิ่งไปปึ๊บนี่คือโดซาตอนนะครับ โดซาตอนมีหน้าที่ทำอะไรคือให้วิตามินอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องมาเติมมาหยอดในน้ำนะครับ เราใช้ตัวนี้ให้อัตโนมัติเลย ตัวนี้มันจะคำนวณว่าหนึ่งลูกบาศก์น้ำนะครับ จะให้วิตามินเท่าไหร่ ใส่วิตามินกันไปกี่ซีซีนะครับ มันจะมีตัวคำนวณบอกเลยนะครับ ว่าเราจะให้วิตามินเท่าไหร่ เราก็ผสมวิตามินในนี้ปุ๊บ ตัวนี้ก็จะดูดใส่ไปในน้ำปกติของเราอัตโนมัตินะครับ ไก่ก็จะได้กินน้ำหนึ่งคำของไก่เนี่ยจะมีวิตามินเท่าเท่ากันทุกคำนะฮะ ตัวนี้สำคัญมากและมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ฟาร์มที่ทำหรือว่าคนที่เริ่มต้นนะครับ ควรจะมีตัวนี้นะฮะ ในสมมติที่เราวันไหนที่เราไม่ได้ให้วิตามินนะฮะ เราก็จะไม่ผ่านทางนี้นะฮะ เราก็จะวิ่งตรงทางนี้เลย เราเรียกว่าบายพาสนะครับ คือบายพาสไปเลย เหมือนเส้นบายพาสนะครับ ไม่ผ่านตัวเมืองหลักเราบายพาสไปก็ปุ๊บเข้าไป น้ำก็จะไปเป็นน้ำที่ ล้วนๆเพียวๆให้ไก่กินนะอย่างที่บอกว่าไก่ควรกินวิตามินสักประมาณ สี่ถึงห้า วันนะครับแล้วควรจะเว้นสักสองวันเพื่อให้กินน้ำธรรมดาบ้างตัวนี้ก็เป็นเช่นนี้แหละครับ
ต่อหนึ่งโรงเรือนของไก่อะครับใช้ประมาณเท่าไหร่ครับอย่างเช่นเนี่ยครับหนึ่งแสนตัว
ต่อหนึ่งโรงเรือนของไก่นะครับใช้น้ำประมาณเท่าไหร่นะครับก็เป็นความรู้นิดนึงไก่กินน้ำเป็นสองเท่าของอาหารนะครับโรงเรือนนี้มีไก่ หนึ่งแสนตัวครับกินอาหารอยู่ที่ สิบสอง ตันต่อวันนะครับกินน้ำก็อยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ ตันนะครับหรือว่า ยี่สิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับแต่ว่าโดยทั้งหมดทั้งมวลนะครับน้ำไก่ที่ให้ไก่กินแล้วเนี่ยเรายังมีน้ำระบบทำความเย็นอีกเราก็จะคูณประมาณสามหรือว่าคูณสี่ก็คือยี่สิบสอง ตันนะครับคูณด้วยสี่นะครับอาจจะเป็น แปดสิบแปด คิวต่อวันที่เราใช้นะฮะก็ต้องเตรียมน้ำสำรองประมาณนี้นะนี่คือระบบน้ำหรือว่าน้ำที่ใช้ในหนึ่งวันนะครับเราควรจะมีน้ำสำรองอยู่ที่ประมาณสามวันนะฮะจะเห็นว่าเรามีแท้งสิบหกต้นนะครับเยอะมากเลยนั่นคือเราสำรองน้ำไว้ใช้ในขณะที่เราขาดน้ำได้ สามถึงสี่ วันระหว่างสี่วันเนี่ยมันเกิดภาวะฉุกเฉินจริงเราก็สามารถซื้อน้ำมาเติมได้ไม่เกิดการขาดน้ำแน่นอนครับ แล้ววันนี้เราก็มาเปิดเผยระบบน้ำนะภายในฟาร์มนะครับเคล็ดลับเทคนิควิธีนะครับทริคเล็กๆน้อยๆที่เรามีนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นนะครับหรือว่าผู้ที่มีความชำนาญแล้วก็สามารถเอาไปทบทวนเล็กๆน้อยๆได้นะครับสำหรับใครที่มีคำถามนะครับอยากจะฝากนะครับสามารถฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับคำถามไหนที่ผมสามารถตอบได้นะผมจะรีบเอามาตอบให้เลยนะครับส่วนคำถามไหนที่ผมตอบไม่ได้เนี่ยผมจะไปศึกษาค้นคว้านะครับแล้วก็เอามาตอบในคลิปถัดๆไปนะครับอย่าลืมนะครับเรื่องของไก่หรือไข่นะครับสามารถติดตามได้ที่ช่องราชาไข่ไก่เท่านั้นนะครับทาง YouTube Facebook TikTok Instagram ราชาไข่ไก่ครับยินดีครับ